กิจกรรมผจญภัยในป้อมเมียว มาเลี้ยงแมวในเกม Genshin กันดีกว่าครับ กิจกรรมน่ารักน่ารักสร้างบ้านเลี้ยงแมวกัน แลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogems มีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็น้องแมวในบ้านด้วยนะครับทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผมกับนี่เลยผจญภัยในป้อมเมียวกิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบ วันด้วยกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องมีแรงผจญภัยเกิน ยี่สิบ ถึงจะทำได้นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เลย Richman Shop ครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่หน้ากิจกรรมของเรานะครับผม ทุกคน โอ้โห กิจกรรมนี้เป็นแบบหน้ากิจกรรมน่ารักมากๆเลยอะดูน้องๆขยับตัวกันตลอดเวลา น่ารักจริงๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ quest กันเลยครับ ในตอนเริ่มต้นกดไปยัง quest ได้เลยครับผม สำหรับในเนื้อเรื่องนะครับ ตอนแรกเราก็จะเดินทางมาที่ Cat Tales นะ มาเจอกับคุณมาร์กาเร็ต โรซาเลีย แล้วก็อีกคนหนึ่งครับสำหรับวาเลดีนาทั้ง สาม คนเนี่ยกำลังคุยเกี่ยวกับการจัดตั้งสถานพักพิงแมวจรจัดครับ ซึ่งสถานที่นี้จะชื่อว่า Furball Fortress จัดตั้งโดยวาเลรีนาแล้วก็มีโรซาเลียมาช่วยครับ โดยคุณวาเลรีนาเขามีปัญหาอยู่ใหญ่ๆเลยครับ ก็คือตัวเขาเองเนี่ยดูแมวไม่ค่อยเข้าหาเลย แมวชอบซวบเขาครับผม ในเกมเขาใช้คำว่าซวบจริงๆนะทุกคนนะ ซวบใส่ไปเลยอย่างนี้นะ ส่วนโรซาเลียนะครับทางโบสถ์ส่งมา หากแมวมีปัญหาเรื่องสุขภาพใดๆ เขาจะมารักษาให้ แต่ปรากฏว่าแมวเนี่ยกลัวโรซาเลียถึงกับวิ่งหนีเลยครับ ก็เลยเป็นปัญหาเลยครับสำหรับสถานที่รับเลี้ยงแมวจรจัดแห่งนี้ จากนั้นเขาก็พาเราเดินทางไปที่ Furball Fortress หรือว่าสถานที่รับเลี้ยงแมวจรจัดตรงนี้ครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ๆเลย สถานที่เนี่ยดีเลยทีเดียวครับ จัดเอาไว้สำหรับแมวจรจัด คุณวาเลริน่าเขาบอกว่าอนาคตเขาอยากจะรับเลี้ยงพวกสัตว์กำพร้าทุกอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้เขาขอเริ่มต้นที่แมวก่อน แล้วก็ตัดภาพมาที่น้องแมวตัวแรกที่เราเจอนะครับผมกับเจ้าเหมียวตัวขาวตัวนี้ น้องเนี่ยชื่อว่า Snowball ครับไพมอลเนี่ยเขาก็บอกว่ามาเดี๋ยวเขาทำให้ดูครับ วิธีการเข้าหาแมวเป็นแบบนี้ไพมอลก็ทำการทักทายน้องด้วยเสียงน่ารักน่ารักอุ้ยเป็นยังไงบ้างเจ้าแมวเหมียวอะไรแบบนี้นะ เรียกชื่อน้องอย่างเอ็นดูครับ แล้วก็อย่าทำท่าทีกลัวน้องหรือว่าขู่น้องนะครับผมก็สอนคุณวาเลรีนาว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แมวเนี่ยก็เดินเข้ามาหาไพมอลครับ ส่วนโรซาเลียก็เรียนรู้เหมือนกัน เขาก็ใจเย็นลงครับ แล้วก็มีความแบบยิ้มอ่อนเบาๆให้กับน้องแมว ปรากฏว่าน้องแมวก็เดินไปหาโรซาเลียจริงๆ อ่า โรซาเลียนี่เรียนรู้ไวมากๆครับ ซึ่งคุณวาเลรีนาก็บอกว่าหุยเก่งกันจังเลย มาครั้งแรกก็สามารถตีสนิทกับน้องแมวได้เลย งานนี้ต้องให้เราช่วยแล้วนะครับ เราก็ตกปากรับคำที่จะช่วย เกี่ยวกับการเปิดตัวของ Furball Fortress หรือสถานที่รับเลี้ยงแมวจรจัดในครั้งนี้ครับ จากนั้นก็ตัดเข้าสู่หน้าคำอธิบายกิจกรรมครับผม โดยในกิจกรรมนี้นะครับ เขาจะให้เพื่อนๆทำการจัดสถานที่เนาะ มีการวางเรื่องของความสะดวกสบาย ความทนทานนะครับผม แล้วก็ความสวยงาม โดยเขาก็จะมีเกณฑ์บอกว่าเขาอยากได้ความสบาย ความทนทาน ความสวยงาม ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปตามความต้องการของเขาครับ โดย status เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวของเฟอร์นิเจอร์ที่เราวางลงไปครับ นอกจากจัดเฟอร์นิเจอร์แล้ว เรายังจำเป็นจะต้องมาให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปจัดกันเลยครับสำหรับสถานที่แรก กดวางเข้าไปนะครับผม อย่างนี้ครับเขาต้องการค่าความสบายประมาณนึงอ่าแล้วก็กดลงไปแบบนี้อ่าอันที่หนึ่งเรียบร้อยครับผม เครื่องประดับอยากได้ความทนทานอ่าเราใส่ความทนทานลงไปปุ๊บอย่างนี้ครับผม ความทนทานก็จะเพิ่มขึ้นมาครับ เก้าอี้อยากได้ความทนทานเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงปุ๊บอ่าความสบายได้แล้วครับ ตอนนี้ขาดความสวยงาม สุดท้ายเราก็มาเติมความสวยงามลงไปปุ๊บ เอ้า ความสบายเกิน แล้วก็ความทนทานขาดไปครับ เราก็ลดความสบายไปเปลี่ยนเป็นความทนทานแบบนี้ เอาเกินไปอีก เราต้องลองปรับไปปรับมาแบบนี้ครับ จึ๊บจึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยครับผม ได้แล้ว ก็คือพยายามเลือกไปเลือกมาครับ จนกว่าตัวของหลอดของเราเนี่ยจะเป็นสีเขียวทั้งหมดแบบนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ดูตามสัญลักษณ์ที่อยู่บนมุมซ้ายบนของแต่ละเฟอร์นิเจอร์ได้เลยครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสถานที่แรกเราก็กดบันทึกไปแบบนี้ครับ อ่า จากนั้นเราก็สามารถกดให้อาหารน้องๆได้นะครับ จะให้น้องกินอะไรก็ได้ ให้น้องกินปลาดีกว่า ไปเลย นี่ เจ้าตัวขาวก็จะมาอยู่ยันสถานที่ตรงนี้นะครับผม โอ้โห ให้น้อง นี่สถานเลี้ยงแมวจรจัดจริงๆหรอ ให้น้องอยู่เป็นโซนแบบเฟอร์นิเจอร์อลังการมากเลยครับผม อ่ะ แล้วเราก็สามารถกดเล่นกับน้องได้ด้วยแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำเหมือนกันนะครับผม น้องเนี่ยจะแบ่งสถานะไปนะครับ กับไม่คุ้นเคยสนิทสนม แล้วก็คอเคลียร์กับเราไม่ห่างเลยครับผม เราจะลูบพื้นที่ต่างๆของน้องได้นะ ไม่ว่าจะเป็นหูเป็นหน้าเป็นตัวนะครับผมเป็นหางเป็นขาแบบนี้ แมวแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่ชอบให้ลูบที่แตกต่างกันครับ มีทั้งหมด แปด ส่วนด้วยกันทุกคน เราเนี่ยก็เพียงแค่ลองลองคลิกคลิกดูที่น้องนะครับ น้องก็จะทำหน้าชอบไม่ชอบแบบนี้นะ ถ้าชอบน้องก็จะขึ้นหัวใจสีชมพู ไม่ชอบก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ครับ มาเดี๋ยวเราลองมาลูบน้องๆกันดีกว่าครับ เรามาทำเกรดของน้องๆให้เพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ อ่าน้องขึ้นมาแล้ว อันดับที่หนึ่งลูบหัวก่อนอ่าบวกสี่สิบเลยครับ ถ้าเราลูบตำแหน่งเดิมซ้ำๆเนี่ยคะแนนก็จะค่อยๆลดลงครับ จากตัวของ สี่สิบ ก็จะเหลือ สามสิบ แบบเมื่อสักครู่นี้นะปึ๊บเหลือ ยี่สิบ แบบนี้ครับ อ่าลองลูบเท้าน้องหน่อยวิน้องชอบเท้าด้วยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อะจึ๊บเอ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลยอะกิจกรรมมาทุกคนอะลูบหลังหน่อยลูบหลังเอ้ยลูบหลังลูบหลังลูบหลังลูกน่ารักอะ อึ๊บเอาใจคนเลี้ยงแมวสุดๆครับลูบหางได้ไหมนะ จึ๊บเอาน้องไม่ชอบให้ลูบหางครับขู่ใหญ่เลยขู่ใหญ่เลยอ่ะลูบขาลูบขาเฮ้ยน้องให้ชอบลูบแขนขาหัวแบบนี้ครับ จึ๊บจึ๊บน้องนวดด้วยเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยอ่ะเมื่อกี้แมวนวดทุกคนอ่ะพอมาถึงจุดหนึ่งครับน้องก็จะสนิทสนมกับเรานะครับผมอ่าเราก็ลูบน้องต่อปึ๊บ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  เอ้ยเอ้ย จึ๊บจึ๊บเราจะลูบไปเรื่อยๆจนกว่าจะคอเคลียร์ไม่ห่างครับผม เอ้ยเอ้ย ลูบหลังได้ไหมลูบหลังเออยังยังยังได้อีกนิดนึงใกล้แล้วครับ จิ้ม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 เหลือหัวอีกทีนึง ฮึบเฮ้ยนี่ มิตรภาพถึงระดับคอเคลียร์ไม่ห่างแล้วนะครับผมก็เป็นอันจบอ่าแมวตัวนี้โดนเราตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อุ๊ย จากนั้นเราก็จะเจอโมนาครับมายืนอยู่ครับผมคุยกับโมนาสักหน่อยครับ โมนาก็มาเล่นกับน้องแมวครับบอกเมียวเมียวเมียว เออ ซึ่งโมนาเนี่ยเขาก็แอบมาดูเราครับว่าทำงานอยู่ที่นี่จริงๆหรือเปล่าก็มาเจอเรานะครับแล้วก็โมนาเนี่ยก็แอบแอบสนใจน้องสโนบอลที่เราเพิ่งเลี้ยงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเอ๊จะเอาไปอยู่บ้านดีไหมนะโมนาก็ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนครับและด้วยกิจกรรมนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นสถานที่รับเลี้ยงแมวจรจัดเราจะต้องหาเจ้าของให้กับน้องแมวแต่ละคนด้วยครับผมเราก็บอกโมนาครับว่าใจเย็นๆเดี๋ยวก็จะมีน้องแมวอีกหลายตัวเลยค่อยๆเลือกค่อยๆทำความรู้จักกับน้องแต่ละตัวได้ครับ หลังจากคุยกับโมนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งครับผม อ่าแล้วก็ไปที่รายละเอียดนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าในวันแรกเนี่ยเราได้รู้จักกับน้องสโนบอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในวันถัดๆไปเพื่อนๆก็จะได้เจอกับน้องแมวตัวอื่นๆอย่างเช่นน้องบันนี่น้องดัชบอลน้องดูบี้แล้วก็สุดท้ายเป็นบอกป้อมปราการแมวมหัศจรรย์ครับซึ่งในแต่ละวันเราก็จะได้รู้จักกับน้องแมวไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นกับน้องแมวสร้างบ้านน้องแมวแบบนี้ครับผมวนไปนะครับโดยของรางวัลของกิจกรรมนี้จะอยู่ที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับรางวัลการท้าทายในวันแรกเนี่ยเราเล่นกับน้องสโนว์บอลไปเรียบร้อยแล้วก็แลกรับไปเลยครับสี่สิบ Primogem สองรอบแปดสิบ Primogem แบบนี้ครับกิจกรรมของเรามีห้าวันด้วยกันก็จะกลายเป็นสี่ร้อย Primogem ครับมีเรื่องของการคุย quest อีกนิดหน่อยรวมๆแล้วก็จะอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ครับ ในกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะค่อยๆรู้จักกับน้องแมวทั้งห้าตัวตรงนี้นะครับผมรู้เลยนี่ห้าตัวพอดีเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้ตัวของเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะรวมไปถึงน้องแมวคนนี้ด้วยนะครับผมที่แบบมีผ้าพันคออย่างเท่เลยไปอยู่ไว้ในกาน้ำชากันครับ กิจกรรมนี้เพื่อนๆจะรอดอง ห้า วันเลยทีเดียวก็ได้นะครับ เราค่อยมาทำทีเดียว และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมในวันแรกครับผมก็ถือว่าน่ารักมากๆ และก็ได้เห็นว่าเกม Genshin เนี่ยเขาตั้งใจทำกิจกรรมนี้มากๆเหมือนกัน เพราะมีเสียงพากย์ของตัวละครนะครับ ปกติถ้ากิจกรรม สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ทั่วๆไปก็จะไม่มีการพากย์เสียงอะไรแบบนี้ อันนี้แปลว่าเขาแบบอยากให้เราแบบอินไปกับน้องๆนะครับ รอติดตามเลยครับผมว่าแมวทั้ง ห้า ตัวใครจะรับเลี้ยงไปบ้างนะครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้ครับผม ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมกับชิโอริก็ขอตัวไปเลี้ยงน้องแมวต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.